สวัสดีค่ะ ค่ะมื้อนี้ได้ทุเรียนมาหนึ่งลูกค่ะ สิมาปอกเนาะค่ะเนาะ ฝากน้องซ้ายซื้อน้องซ้ายบอกว่ากิโลหนึ่งสี่สิบห้าดอลพุ่นล่ะ ปีนี้แพงๆค่ะ ที่นำเข้านิวซีแลนด์เนาะค่ะเนาะ เอ่อบ่รู้ว่าลูกนี้ประมาณเท่าใด ก็แบบเป็นร้อยพุ่นล่ะค่ะนี่ เป็นร้อยดอลพุ่นล่ะค่ะ ร้อยดอลก็ประมาณสองพันกว่าพุ่นล่ะค่ะ เอ่อนี่ เอ่อสงสัยประมาณเกือบสามกิโลเนาะ ค่ะเฮาสิมาปอกมั้งค่ะ เอ้ตรงนี้ขวนเขาหม้องนี้เนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้เป็นเหลืองๆแล้ว มีมีกลิ่นแล้วค่ะ คิดว่าเขาสินิ่มแล้วค่ะ อ่า แต่ว่าก็ สิบ่นิ่มคัก คิดว่าสิพอกินได้อยู่ เดี๋ยวเฮาสิมาปอกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ฝีมือใหม่เนาะค่ะเนาะก็สิค่อยๆปอกไปค่ะ บ่แม่นมืออาชีพเนาะโดนๆปอกเทื่อหนึ่ง เห็นเขาเจ้าว่าเฉาะ ตามร่องก่อนน่ะเนาะเนาะค่ะเนาะ เขาสิปอกไปว่ามันสิได้ คู่งามบ่มันสิเละบ่เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันมีกลิ่นออกมาแล้ว โอ้ย พี่น้อง อึ๊บ โอ้ยกลิ่นหอม อือ โดยความที่ว่าเขาแบบนิ่มแล้วเนาะค่ะเนาะ กระปอกบ่ยากเท่าใดค่ะ หมายถึงว่ามัน มันอ้าออกได้ง่ายอยู่ค่ะ อืม ทุเรียนทุเรียนหมอนทองค่ะพี่น้องหมอนทอง ทุกปีเขาเจ้าก็ขายที่ผ่านมาเนี่ยกิโลหนึ่งประมาณสามสิบดอลค่ะ ปีนี้เขาเจ้าแบบขายแพงเกินไป สี่สิบห้าห้าสิบดอลต่อหนึ่งกิโลค่ะ อันนี้ก็สิตกร้อยกว่าพุ่นละคิดว่า ตีไปประมาณสิสามกิโลเนาะนี่เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ปอกยากอยู่ ของความว่าบ่ชำนาญเนาะค่ะเนาะ อืม อึ๊บ โอ้ยนอนนอนนอน ค่ะลุ้นซอยกันค่ะพี่น้อง อึ๊บ ลุ้นซอยกันอึ๊บอึ๊บนี่ นี่นี่ เออ อือ อืม ก็ใส่มีดบางๆนี่แหละค่ะแต่ว่าบ่ค่อยคมเท่าไหร่มีดก็ได้ อืม ปึ๊บนี่แหละพี่น้องโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องจ้า มันนิ่มแล้วค่ะขอซิมจักหน่อยเลยนะ อืมหวานค่ะหวานหวาน หวานอร่อยหวานแซ่บ หวานแซ่บหวานอร่อย พี่น้องจ้ากินอีก อืม สุดยอด อันนี้ชิ้น อืม ชิ้นน้อยมัน พี่น้องคะปลูกมาแกะออกมาเป็นพูแล้ว อันดับต่อไปก็สิ แกะเป็นในเนาะโอ้ อืมแกะไปกินไปค่ะพี่น้องคะ มันรอบ่มันรอบ่ไหวมันอยาก อืมฮึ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 ม ติดเปลือกเนาะค่ะเนาะ อึ๊บอืม เดี๋ยวเขาจะเอาลง เฟซบุ๊ก เนาะค่ะเนาะ หลายคักหลายแน่ อยู่ตาม ตลาดส่ง กิโลละถูกๆหนึ่ง เอาอยู่เมืองนอกเขาได้ตะมองค่ะพี่น้องค่ะ อ่อนซ่อนหลาย คนมักทุเรียนเนาะ สำหรับข่อยนี่ยกให้เป็นอันดับหนึ่ง ผลไม้อันดับหนึ่งของข่อยเลยค่ะมักคัก แต่ว่ากินหลายๆก็ ก็บ่ดีต้องกินให้เพียงพอเนาะค่ะเนาะ นี่ อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ย ปอกยาก บ่ได้พูงามหรอกค่ะ มันเละจักหน่อยแล้วก็คนปอกก็ปอกบ่บ่เป็นพร้อม <laughs> แกะออกมาแล้วหนึ่ง หนึ่งเม็ด น้องเอ้ยข้อยก็สิแกะแบบว่า นี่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  โอ้ยลำบากลำบน ค่ะ ได้แล้วหนึ่งพูเนาะค่ะเนาะ สิเห็นว่ามัน มันนิ่มค่ะ มันนิ่มนั่นแหละกลิ่นมันยังหอมออกมา ตอนย่างมาจากทำงานไหมค่ะ ย่างเขาในเฮียนเด็กกลิ่นเลย น้องไส้เอามาให้มื้อนี้ อันนี้เฮ็ดจั่งใด บอกนี่บ่ โอ้ย อึ๊บ ฝีมือใหม่ฝีมือใหม่ เทคนิคการปอกทุเรียนเนี่ยก็ต้องไปเรียนมาเนาะค่ะเนาะ จะไปปอกไปขายไปเป็นแม่ค้า ขายทุเรียนแต่ละปีเนี่ย ต้องไปเรียนมา เออ นี่นี่นี่ได้แล้วงามแล้ว นี่ตัดหมองนี้มั้งเห็นไหมตัดตัด ตัดเราก็งัดออกมาเนาะค่ะเนาะ อู้ยงามงามงาม อืม กึบนี่ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ อืมอึ๊บ โอ้ย โผล่ออกมาทางพี่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าตัด ฝั่งทางนี้ออกเนาะ โอเค โอ้ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นล่ะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกินเองเนาะค่ะเนาะ นี่ อึ๊บ อืม อึ๊บ ทุเรียนไทยค่ะพี่น้องเอ้ยเขาเจ้านำเข้า สบายสิมาฮอดนิวซีแลนด์ เราเรียนครับพลอยคำ
What?
โฮมกิฟ
I can't hear you.
เป็นยังไงคะพี่น้อง เมื่อยเมื่อยเมื่อย ใกล้แล้วแล้วค่ะได้หลายเติบอยู่ค่ะ ได้หลายเติบอยู่ เอ้ยนี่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  เออโอ้ยนี่ พี่น้องพี่น้องพี่น้องมึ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 ง สุดยอด อันนี้ภูสุดท้ายค่ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อย เรียบร้อย ในที่สุดเราก็ทำสำเร็จค่ะพี่น้อง เป็นยังไง ทุเรียนหมอนทองของเรา สั่งตรงมาจาก ประเทศไทย ทุเรียนจันทบุรี เป็นยังไงเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเอ้ยหวานหวาน เคยกินในเมืองอันนึง อืม โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ